โอ้ใหญ่มากนะคะ ทุกคน โอ้ยน่ารักมีของกินเยอะมากนะคะ โอ้โห ซื้อลอดช่อง นี่โหน่าทานมาก น่าทานมาก ว้าว โอ้โห ค่ะ นี่ นี่นะคะ ไหนบ๊ายบายให้พี่หน่อย เอ๊ ขอบคุณค่ะ แล้วโอ้
ผึ้งหลวงจ้า
โอ้ อันนี้ค่ะ อืมถ่ายเลย นี่ โอ้โห ไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ เสื้อผ้าค่ะ ไปค่ะ กับยาวไปตรงนู้นเลยนะคะ โอ้โห ทุกคน เราเลือดนักสู้อยู่แล้ว น่ารัก Snoop Dogg อุ้ยอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะเป็นโซ่เหรอ
ท่านที่เป็นพังผืดในระยะที่สอง อาการนิ้วล็อกมาเลยครับ
โอ้เขาขายกันอย่างนี้เลยทุกคน
เดินกันเข้ามา
อ๋อ
พ่อค้าแม่ขายมาเลย
อุ๊ยไปเลย โอ้โห